มายังไงสิบมาชัวร์ ดอกนี้เออมาที่แปดร้อยหกสิบสี่เออ มา มาอีกเก้าร้อยสามสิบบาท
A few moments later.
กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมแกะสเก็ตแล้วก็มาเล่นเกมนี้เลยฮะ Wild Coaster เกมของค่าย พี จี นะวันนี้ผมมีทุนอยู่สามร้อยบาท มาลองดูว่าวันนี้จะ แตกหลักหมื่นหรือเปล่านะ ไม่ confirm แล้วก็ไม่การันตีนะว่าจะแตกหลักหมื่นหรือเปล่าสำหรับผมเล่นทุนน้อยแล้วฮะ สองร้อยสามร้อยมา ไม้แรกก็ หมุนฟรีเลยครับผม เก้าไม้มา นิ่งครับผมนิ่งกริบนิ่งกริบ มาดิเอ้ย ยังไม่เข้านะ เออไว้มาโอ้โหดอกนี้ห้าสิบแปดบาท ไปต่อครับผม หกสิบสามคูณสองมาครับผมร้อยเจ็ดสิบร้อยยี่สิบเจ็ดมาไปอีกเออมา นั่นแหละครับผมไปต่อ โอ้โหกดมาหกร้อย กดมาหกร้อยว่ะเออไปครับผมไปต่อ มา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 แล้วครับผม คอมโบแรกเรามาแล้วนะส่วนถ้าใครสนใจนะลอง กดให้ลิงก์ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม แปะไว้ให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยนะลอง ลองดูนะครับผม ลองเกมนี้ดูได้นะ Wild Coaster ส่วนเว็บไหนครับ ผมแปะไว้ใต้ลิงก์แล้วลองตามกันมาดูมา ห้าไม้เรา เออเออมาที่ยี่สิบเอ็ด จัดไปต่อครับผมยี่สิบสี่ ครับผม Wild Coaster มา อะไรครับดอกนี้ยี่สิบเจ็ดบาทโอ้โหยี่สิบเจ็ดบาท ไปอีกดี ไปอีกดีห้าสิบห้า โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ไม่มานะ แฮมเบอร์เกอร์มาบอกเลยว่าดอกเมื่อกี้ได้เต็มเต็ม ไปต่อดิ หกสิบบาทมาดอกสุดท้ายเป็นไง มาครับผม รอบนี้กดอยู่ที่เท่าไหร่แปดร้อยหกสิบสามบาท จัดไปงามๆมาแปดร้อยหกสิบสามบาท ไป เรา ลองสามสิบบาทดูกดมือดีกว่ามา เออมา สามบาท bet สามบาทไอ bet สามสิบได้มาสามบาทเฮ้ยพันหกมาว่ะเออนั่นแหละมาครับผม ดอกนี้พันหก จุกจุกฮะจุกจุกมา ง่ายๆแค่นี้นะลองตามกันมาได้นะครับผมลิงก์ใต้คอมเมนต์ส่วนเวลาเล่นผมอยู่นี่เลยฮะ แปะไว้ให้แล้ว confirm จริงว่าเวลานี้แตกชัวร์ฮะ มาดิเออ ไปต่อ ไปครับผม นึกว่า scatter จะเข้านะ มา สิบมายังไงสิบมาชัวร์ ดอกนี้เออมาที่แปดร้อยหกสิบสี่เออ มา มาเก้าร้อยสามสิบบาท นะเก้าร้อยสามสิบบาทโอ้โหตอนนี้ได้ทุนมา สามพันสองแล้วนะ ผมขอลองกดมืออีกสักสองไม้สามไม้นะ โอ้โห scatter มา เรียบร้อยฮะมา ขออีกตัวขออีกตัวได้หมุนฟรียาวๆฮะ มาครับผมไปเราไปลุ้น scatter ดีกว่า เริ่ม หมายแรกเป็นไง เอ้ยมาครับผมหกบาทก็เอา ไปต่อแฮมเบอร์เกอร์ไง แฮมเบอร์เกอร์ไม่มานะ ยาวๆผมมาดิใส่สิบสามบาท เคต่อสวยนั่นแหละครับผมสองร้อยหกบาทไปต่อ สับไปอีกสับไปอีกอุ้ยไม่สับไปอีกนะ ดอกนี้เป็นไงวายมาวายไหมโอ้โหวายไม่มานะครับผม เออมาดีหกสิบสามอ้าวรู้ scatter อีกมา ไม่ได้นะอ่ะไปต่อครับผมยังยังพอมีลุ้นต่อครับผม scatter ต่อลมหายใจเราไหมไม่ต่อนะ มา ขอละห้าพันมา ตรงนี้ไปพันหนึ่ง โอ้โหนิ่งกริบฮะนิ่งกริบ ศูนย์เก้าแล้วนะ มาดิเออห้าสิบสี่ต่อไหม ต่อสุดท้าย โอ้โหไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับผมได้มาตานี้อยู่ห้าร้อยยี่สิบสองบาทอ่าสำหรับทุนน้อยวันนี้นะผม ทุนอยู่สามร้อยนะกดมาสี่พันนะถือว่าก็โอเคอยู่นะครับผมเป็นที่พอใจของผมแล้วอ่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม